ร้อนแดดแผดเผาตอนนี้เราอยู่ที่แม่สายนะครับ ตรงนี้เป็นร้านอะไรครับท่านน่าน
สวัสดีครับ ร้านสมคิดส้มตำครับที่อำเภอแม่สายนะครับ
ครับ ครับคนเยอะมากเลย
ครับ
โอ้โห
อันนี้เข้ามาก็ประมาณสัก
พี่กบนะมากับพี่กบ
สักตอนนี้เที่ยงยี่สิบห้านาทีนะครับคน
ครับดู เยอะไม่เยอะดูเอาเองนะ
สังเกตคนเต็มร้านเลยนะ
สุดยอด แต่ก่อนเป็นร้านเล็กๆนะแต่ตอนนี้มันเป็นเพื่อเป็นร้านใหญ่ละใหญ่มาอ๋อ นี่ทีมงานเราก็มาจองโต๊ะไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมากินตำส้มนะครับตำส้มลำๆสักกำล้อไอ้เนาะ <laughs> นี่ก็อยู่กับ พี่กบเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับนะตำข้าวโพดกุ้งสด
อ๋อมาสองถุงก็ได้ครับ
อ๋อ มีของหวานด้วยนะ
แล้วที่ ของของพี่กบจะรับเป็นข้าวเหนียวใช่ไหมครับ จะเอาข้าวข้าวเหนียวสอง
ข้าวเหนียวเนาะ โอ้ย
สาม
มีหอยแครง
ข้าวเหนียวสาม
อันนี้หอยแครงอะไรอ่ะ
ข้าวเหนียว
เออมีหอยหอยแครงลูกจิ้งมีมีไหม
สามขนมเส้นสาม
สองเอาเพราะถ้าน้องเหมา
อ๋อเอาขอยำหอยแครงแล้วกัน
เอาเนี่ย ขนมเส้น
ครับครับ
เอาขนมเส้นสาม
ครับโอเคเดี๋ยวขอสั่งเมนูกันสักครู่นะครับนี่ครับมาแล้วครับก้างใหญ่ไก่ย่าง หมูน้ำตกมาแล้วท่านผู้ชม ก็มีไก่ครับ อันนี้ก็เป็นคอหมูย่างครับคอหมูย่างครับ โอ้ยจิ้มน้ำจิ้มแจ่วโอ้ยน้ำลายหก อยากกินแล้วนี่แต่กล้องหิวเข้าแล้ว <laughs> นี่
คอหมูย่างครับ
ชิมคอหมูย่างก่อนครับบอกไง คอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วครับ
กินละเดี๋ยวมันไปกินส้มตำ ส้มตำมาอยากทุกคน
อร่อยครับ
อย่างมากมาก
อืม ขอข้าวนึ่งหน่อย
ปูปลาร้าเหรอปูปลาร้าพี่
อืม นี่อะไร ปูปลาร้านะ
อันนี้ไม่ใส่น้ำไม่ใส่น้ำตาล
ตำปูปลาร้าครับอืม ไหนๆมาถึงก็ซอยก่อนเลย
ไม่มันอันเดียวกับปลาร้าธรรมดา
อืมอืม
นี่คือปลาร้าใช่ไหม
ต่อไปครับ ไก่ชิ้นใหญ่ๆชิ้นโตๆนะโอ้โหครับขอสักหนึ่งชิ้น ขอเป็นทางข้างๆน่องแล้วกันเนาะ <laughs> จะหมดน่องเดี๋ยวเกรงใจ
อันนี้หมูน้ำตกนะครับอันนี้หมูน้ำตกครับ
เพื่อน หมูตกนะ
น่ะเจ้าของร้าน
หมูน้ำตก ติดมันนิดๆครับ นี่ อ๋อ
สั่งสั่งสั่งคนนี้อยู่แล้ว
อืม
สั่ง
เมนูต่อไปครับ กุ้งฝอย ทอดกรอบครับอืมครับน่ากินมาก ตับหวานครับตับหวาน ยำหอยตะแคง
หอยแครง
หอยแครงหอยแครง นี่ครับ อันนี้ก็เป็นต้มยำอะไรฮะเนี่ย ต้มยำ ต้มแซ่บปลาคัง ครับนี่พี่แต๋วกำลังพอสีครับต้มแซ่บปลาคัง <laughs> เอาให้ท่านท่านกบก่อน <laughs> ให้พี่กบชิมครับแล้ววิจารณ์หน่อย
มันร้อนนะ
<laughs> ร้อน ร้อนและอร่อยด้วยนะครับวันนี้ อืมสดร้อนๆครับ
แซ่บครับแซ่บ
แซ่บเลยนะ
แซ่บครับ
นี่ครับ กุ้งครับ กุ้งฝอยทอดกรอบๆโอ้ยลอยหน้าลอยตา ปลากบจัด จัดเลยครับ อือหือ ยอดยอด โอ้ทางด้านมีกุ้ง
ฝอยนะครับฝอยทอดนะครับ
กุ้งฝอย กุ้งตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่อยู่ครับ
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ อืม กินแล้วหายง่วงเลยเปลี่ยนละมุนลิ้น ปลาไม่คาวแล้วก็ เขาใส่เป็นพริก พริกแห้งเนาะ พริกแห้งมาจะหอม อืมอร่อยครับ อืม ไหนขอจัดปลาชิ้นใหญ่ๆให้ท่านผู้ชมดูหน่อย นี่แหละนี่แหละ อืม
ปลาคาดเส้น
อร่อยครับ กุ้งฝอยครับ แต่เป็นกุ้งฝอยตัวใหญ่อะไส้ใหญ่เนาะ ทอดมาเป็นจานเนี่ยครับ แล้วก็จิ้มเนาะ
ต่อไปนะครับ ตับหวานนะครับยำตับหวาน
อืม
ครับ
กรอบกรอบดีทอดมาใหม่ๆใช้ได้
มาแล้วค่ะ
ชิมเอา
ตับหวานชิ้นใหญ่ อันนี้อันนี้ลวกสุกไปหน่อย ลวกสุกไปหน่อยครับ ถ้าเป็นผมจะแบบ เอาให้มีเดียมอีกหน่อยหนึง อันนี้พูดตามตรงนะ ลวกสุกไปหน่อยแต่ว่าปรุงรสก็ใช้ได้อยู่ สวัสดีครับคนบนดอย Channel ครับตอนนี้คนบนดอยอยู่ที่ยอดดอยแม่สลองครับวันนี้มาแวะเติมพลังกันที่ ร้านอิ่มโภชนานะครับนี่ ร้านอิ่มโภชนาเจ้าเก่านะครับเนาะ มากับท่านนาและกับพี่กบนะซึ่งนั่งกันทางด้านโน้นเรียบร้อยแล้วเนาะ ไปครับเดี๋ยวไปเติมพลังกันนะครับ มาแล้วครับเมนูแรก ขาหมูหมั่นโถวครับมาดอยแม่สลองนี่ไม่กินนี่ถือว่าผิดนะครับถือว่าพลาดเลยนะ <laughs> นี่ครับ นี่ก็ประมาณครึ่งขาได้ไหม เอาเนื้อเนื้อเลยนะนี่
เนื้อเลย
เนื้อเนื้อครับ
ตรงนี้เลย
ครับ ดูสีชาจะเปื่อยดีขนาดเนาะโอ้ยเดี๋ยวครับ
จุ้ยพอละ
เปื่อยยุ่ยๆครับน้ำจิ้มก็มีเนาะ
เออนั่นหน่อยนั่นหน่อย
นี่ผักดองครับตามไปนี่
ยังไงอะก็กินยังไงก็กินไม่เป็นเหมือนกันอ่ะ
อืมครับนั่นแหละนั่นแหละ
นี่เหรอนี่เหรอใช่ไหม นี่เหรอ
อีเหรอ
นะครับ
กินไม่ได้เนาะ
แบบกินแบบแซนด์วิชไปเลยนะ
นี่นะ
อืมสุดยอดนี่ ปาบเข้าไปครับ สุดยอดครับ อันนี้อะไรครับท่านนั่น
หมูคั่วอะไรนะครับ หมูคั่วผักอะไรสักอย่าง
หมูคั่วยูนานโอ้โหนี่จิ้ม
ครับ
ครับ ราดเลยครับ อืม นี่มีผักดองด้วยนะ ฉีกมันโผล่มาครับ อืม อืม อืมแป้งนุ่มมาก เสร็จแล้ว เอามาคีบ ขาหมู
อืม
นี่เป็นชิ้นๆอย่างงี้ วิธีกินครับ
อะไรจะต้องบอก
อืม
หมูเอาไปคั่วมันกรอบๆก่อนเนาะ
เหมือน
อร่อยครับ ขาหมูมันโถราดน้ำจิ้มเรียบร้อยหอมกินครับ มันเปื่อยยุ่ยกำลังดีครับ มันไม่ มันไม่เปื่อยมากนะกำลังดีเลยต่อไปเป็นหมู หมูคั่วยูนาน
ทำอะไร ตกใจนึกว่าอะไร
อืม ทีนี้มันหอมนี่เนาะ นี่ครับไก่ดำตุ๋นครับนี่ อ้าว พี่กบครับพี่กบครับ
มาเดิม
<laughs> ประเดิมก่อนครับ
เอาเลยครับพี่
คือพี่ให้ท่านอาวุโสประเดิม
ครับไก่ดำนะ
มาเลยปลาเนี่ย
ตุ๋นครับ น่าจะตุ๋นยาจีนนะ
ตังกุย
พวกตังกุยตังกุย
ตุ๋นตังกุย
ไม่ตังกุยนะ
ไก่ดำตุ๋นตังกุย
ไก่ดำตุ๋นยาจีนครับนี่ อืม ส่วนน้ำมันห่อครับ อืม กลมกล่อมครับกลมกล่อม มันจะหอมเนาะหอมสมุนไพรยาจีนมาก ไก่ดำนี่จะตุ๋นมา ไม่เปื่อยมากนะ เปื่อยกำลังดีครับ อืม อืม นะไก่ดำ มาแล้วครับเมนูสุดท้ายท้ายสุดของเราเป็นเต้าหู้น้ำแดงครับนี่ ร้อนๆเลยครับ เต้าหู้น้ำแดงมา
อ่ะเพื่อนเอาละ
อ๋อ ร้อนๆครับ กลมกล่อมนะครับเนาะ อืม อารมณ์มันกลิ่น น้ำซุปมันเหมือนคล้ายๆกระเพาะปลาเนาะ
คนกินกันอย่างเงี้ยเหรอ
อืม อย่างนี้มันน่าจะใส่แบบจิ๊กชงจิ๊กโชว์นะครับ
เนี่ยที่โก
ครับ เผ็ดๆหมูหนู เปล่าก่อน อร่อยครับอาหารจีนมันจะแนวเป็นกลมกล่อมนะรสชาติจะไม่จัดจ้าน เต้าหู้ครับ อืม เต้าหู้เหมือนเพิ่นไปทอดมาเลย เหมือนทอดมาหอมๆ อร่อยครับ ใส่แครอทด้วย
อยากรู้ว่าเหลือเท่าไหร่